ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชม
ค่ะ Happy New Year ค่ะ
นะ สำหรับปีใหม่ปีนี้สองพันยี่สิบห้าแล้ว
โอ้
อืม
สองศูนย์สองห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมหกแปดออกเปล่า
อยู่กับหมอปลายพลายกัน ฮะ
เออ
วันนี้หกแปดหรือเปล่า
ออกป่ะออกไหมหกแปด
อ๋อพรุ่งนี้วันนี้เหรอ
ออกวันนี้ป่ะ
วันนี้แล้ว
อุ้ยเขาห้ามพูดเรื่องหัวลอตเตอรี่
เอาวันนี้เหรออ๋อ ตายแล้วหมอปลายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอปลายหกแปดออกไหมคะ
ไม่เขาห้ามพูดเรื่องนี้ เราต้องซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะ
เออ
เออ
อืม
เดี๋ยวรัฐของรัฐบาลบีมั้งฮะ
เอ๊ะลอตลอตเตอรี่รัฐบาลมันเต็งได้ไหม
ไม่มีเต็ง
โต๊ดล่ะ
มีเหรอรัฐบาลมีโต๊ะมีเต็งก็เหรอ
โอ
โอ้ my god
้ย ดัก
เออ เยอะเลยเออ
แต่อันนั้นเขาหายไปแล้วนะหวยเกษียณน่ะ
ไม่มีเหรอ
เลิกทำไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
อืม
ก็คนไม่คนเกษียณไม่มีเงินไง
เมาเมา
<laughs> ตายแล้วเขาจะเปลี่ยนพิธีกรหรือเปล่าเออหมอปลาว่าไงมาทำไม
เออ
ไม่ใช่วันนี้เราเชิญหมอปลายมา
หมอปลาเรียกเขาหมอปลา
หมอปลาย
หมอปลายพายกระซิบ
หมอปลายนะครับปีหกแปดนี่เชิญมาเพราะว่าปีงูเล็ก
อืม
ค่ะ
อืม
ปีนี้มันคือปีงูเล็กหมอปลายอยากรู้หน่อยว่าปีนี้เนี่ย
อืม
หลังวันที่หนึ่งอ่ะก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนถามหมอปลายก่อนว่าปีใหม่ท่านยมเขาหยุดไหมหมอปลาย
หยุดค่ะเออ <laughs> น่าจะหยุดไม่ได้ค่ะพี่พศ
เหรอ
นี่
เพราะว่าคนก็ทำงาน
อืม
คนก็ลงไปท่านก็ต้องทำงานเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ก่อนปีใหม่เขาก็เก็บไปหลายคนนะ
อืม ไม่นี่ไงเจ
เยอะมากค่ะ
อืม
จูแอร์ไง
ใช่
ตอนแรกตกใจด้วยพูด
อืม อย่า
ค่ะ
ถึงจะทำด้วยนะ
ไปพูดสิ่งเซ่เราแสดงความเสียใจกับ
เครื่องใช
เสียใจด้ว่ย
ครอบครัวเขาด้วย
ค่ะ
เสียใจ
เกาหลีไม่
อืม
จริงๆเหรอ
จัดงานเลย เกาหลีเลิกจัดงานปีใหม่เลยไว้อะไรให้กับพวกที่เสียชีวิตที่เจจูแอร์
อืม ค่ะ
อืม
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 หมอปลายแล้วจากนี้ไปจากวันนี้ไปเนี่ยวันนี้วันที่สองวันนี้วันที่สองใช่ไหม
ไม่มี
วันที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง
วันที่สอง
สองแล้วเหรอ
สองสองวันที่หนึ่งเราหยุด
สอง
จากนี้ต่อไปเนี่ยแนวโน้มเนี่ยงูเล็กจะเป็นยังไงบ้างภาพรวมปีนี้
ค่ะ ค่ะปายเคยพูดว่างูเล็กคืองูพิษค่ะปีนี้
อืม
ฮะ
อืม
ใช้คำว่างูพิษเลยค่ะปีที่แล้วหนูเปรียบเป็นมังกรไฟ
งูพิษ อืม
แล้วมันไฟเยอะมากปีนี้ปายขอเปรียบเป็นงูพิษงูพิษเนี่ยคือจะเจอในเรื่องของการถูกหักหลัง
อืม อืม
เรื่องของการแฉเรื่องของการที่จะโดนแบบเหมือนภัยพิบัติที่เป็นแนวพวกดินถล่มดินสไลด์พวกเนี้ยค่ะ
อืม
ค่อนข้างเยอะอืม
ถูกแฉถูกหักหลังเหรอ
ถูกแฉ ถูกหักหลังค่ะ
จากปีที่ชงใช่ไหม
เออไม่ค่ะซะส่วนใหญ่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
คนกลุ่มที่ไม่ชงก็มีสิทธิ์โดน ใครทำไม่ดีเอาไว้เนี่ยระวังเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการล้างบาง
โอ้ย
อืม
อืม น่ากลัวมาก
ล้างบางไปเลยล้างบ้านไป
<laughs> ประเทศไทยเราน่ากลัวต้องระวังอะไรบ้าง
เอ่อหนึ่งปีนี้น้ำหนักๆเลยค่ะ อย่างที่สองคือ
มาอีกแล้วเหรอคะ
น้ำหนักกว่าปีที่แล้วค่ะ
อืม
โอ้ my
ใช่
น้ำหนักมันมาเพิ่มไง
god
น้ำหนักเพิ่ม
เพิ่มกินเยอะ
อ๋อ
อืม
อืม
น้ำจะมาอีกเยอะเหรอ
น้ำมาค่ะที่ว่าปีที่แล้วท่วมเนี่ยเริ่มประมาณช่วงปลายปีใช่ไหมคะปีนี้อาจจะมาเร็วขึ้น
อืม
สองถึงสาม เดือนเลยหรืออาจจะมาตั้งแต่กลางปีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรถล่มอะไรพังเนี่ยค่ะก็จะเห็นข่าวเยอะขึ้นซึ่งเริ่มมีแล้ว
อืม
โอ
สองสามที่นะคะก็จะ
้
ใช่
มาอีกหนัก ก็ระวังโดยเฉพาะเอ่อสะพานเอยโรงแรมเก่าเอยวัดเก่าเอยอะไรแบบเนี้
อืม
ว้ายน่ากลัวเนาะ
ยค่ะ
อย่าไปแถวพระรามสองอ่ะ
หนูก็ต้องไปอยู่เนี่ย
ถล่มบ่อย
โอ้บ่อยมากเลยเนาะเออบ่อยมากเลยเนาะหมอปลายเนาะ
ถล่มบ่อยมาก
บ่อยอะค่ะ
เส้นนั้นเป็นเส้นที่
อืม เส้นงูไงที่เขาบอกว่าศาลเจ้าพ่องูอยู่ตรง
อ๋อ
ใช่
นั้นไง
อ๋อเหรอ
ศาลเจ้าแม่งูจงอางแต่จริงๆเราไปไหว้ท่านบ่อยๆท่านก็น่าจะคุ้มครองเราเนาะ
เออ ใช่ แต่ราศีราศีตุลระวังให้ดีนะเพราะมันเป็นปีงูเล็กไงจะเจอแต่งูเล็ก
อืมงูเล็ก
ราศี
อืม
เนี่ยค่ะ
ตุลน่ะ
ไม่เหมือนพี่เจอปี
อืม
เจองูใหญ่เพราะว่าฉันเป็นมะโรง
ใหญ่ปีมังกร อยากรู้หน่อยหมอปลาย
ค่ะ
ทำไมเส้นพระรามสองอ่ะมันทำไมถึงอุบัติเหตุคนตายเยอะมันแรงเหรอ
มันแรงค่ะตรงนั้นค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นเส้นที่ปารู้สึกเวลาไปไปแล้วมันเหมือนมันมีมันมีพลังอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่อยากไปทำพิธีเราไม่ค่อยอยากผ่านแถวนั้นรู้สึกมันแปลกูๆอืม
อืม อืม พลังง เพราะแถวนั้นมีสารงู
ศาลงู <chuckles> แต่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ไม่จริงๆ
ชอบเขาเป็นคนชอบงู
นะคะอืม อื
อืม
ม
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีทางลัดไปแล้วนี่เขากำลังทำอยู่ลัดไปดูนไปเร็วมากก็เดี๋ยวนี้บ้านเราไปกาญจนบุรีชั่วโมงห้าสิบเองนะ
อืม โอ
อ๋อเหรอ
เอ้อลุงตู่ทำไว้อะแถวแถว
จริงเหรออะไร
อืม
โทเว
ทางทูทางสูงสูงอ่ะเขาเรียกอะไรไปแถวแถวบางบัวทองแถวแถวอะไรแถวแถวนั้นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาเรียกแถวแถวไหนไม่รู้อ่ะอยู่ชานเมืองพอขึ้นไป
อ๋อเหรอ พุ่งปุ๊บถึงเลยเหรอ
ชั่วโมงห้าสิบ
ค่ะ อืม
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 ค่ะ
อันนั้นคือในเรื่องของธรรมชาติเศรษฐกิจล่ะท่านนายกจะแก้ไขเศรษฐกิจให้เราได้ไหมคะ
ค่ะ เศรษฐกิจ น่าจะพันกว่าเดิม
ฮะ
ไม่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  <laughs> เธอฉันไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่ไม่นี่คือ
ไม่เกี่ยว
เออ
เรื่องตามดวงโหราศาสตร์
คือคือจากตามดวงเฉยๆค่ะคือเศรษฐกิจมันค่อนข้างหนักพอสมควรทั้งเศรษฐกิจโลกด้วยแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศด้วยคนหมุนเงินไม่ทันก็เลยกลายเป็นเศรษฐกิจที่มันรู้สึกแย่ลงกว่าเดิมเยอะแล้วก็จริงๆมันไม่ได้ตกแบบวันนี้ตกพรุ่งนี้ตกมันตกต่อเนื่องมานานแต่เราเพิ่งจะรู้สึกกันมากกว่า
อืม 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 ใช่ไม่มันตกมานานแล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่
ใช่
iPad ของนายกจะตกมั้งอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไอ้แผงหมอปลาย
อ๋อเหรออ้าว
ไม่เกี่ยวค่ะคุณพี่ถามหน่อยแล้วเศรษฐกิจจะพัวพันงี้อีกเหรอจะไม่ดีขึ้นเหรอ
บอกผิด
ยังค่ะแต่ก็จะได้เงินแจกเยอะขึ้น
อืม
แต่เราไม่ได้ดิเงินแจกอ่ะ
แต่หนี้ก็มา
อืมฉันแก่แล้วนะฉันเงินในนี่มานะผู้สูงอายุมาแล้วนะ
พี่ได้เหรอ
ฮะ
ได้แล้ว
บ้า
ได้แล้วถาม
นึกว่าหน้าพี่อายุสี่สิบแปด
เอ้ย
ไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
เขาให้ล่วงหน้าเขาบอกพ่อเป็นพันสองแล้วนะพี่ก้อง
ต่อเดือน
อืม
จากเจ็ดร้อยกลายเป็นพันพัน
พี่ได้เหรอ
ได้แล้วมาแล้ว
จริง
อืม
จริงเหรอ
แต่ฉันไม่ยอมรับฉันเอาจดหมายเฟี้ยงกลับเพราะฉันยังไม่ถึง
โอเค
ก็รับมาแล้วก็เป็นเงินเดือนลูกน้องไงที่ดามพันสองไงอ่ะเหลือกี่นาทีลูก
อืม อืม หนึ่งนาที
หมอขาถามหน่อย
ค่ะ
แล้วสงกรานต์มันจะไม่มีพริกเปพริกแพงเหรอสงกรานต์เนี้ย
พลิกยังไงคะ
พลิกหมายถึงเปลี่ยนจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยมี
มัน โอ้
เปลี่ยน
ไหม
สงสงกรานต์มันปีใหม่ของไทยไง
จุ๊บๆยังค่ะ ยังไม่มีเปลี่ยนทั้งคนบริหาร แล้วก็เรื่องของอะไรต่ออะไร น่าจะมีเปลี่ยนแค่ แค่คนหลายๆคน ระนาบเดียวกันมีเปลี่ยนตรงนี้แต่หัวไม่เปลี่ยนค่ะ
อืม เขาเปลี่ยนคณะเหรอ
ค่ะ
สงโอ้อะไรนะ
เปลี่ยนคณะ
ฟังไม่ทัน
<laughs>
เปลี่ยนคณะเป็นจากจากคณะนั้นเป็นคณะ ชื่ออะไรนะ
คณะหนึ่งเป็นคณะสี่
คณะลิเกอ่ะ
เออ
<laughs> อ่ะคุณพศ
<laughs> อืม
ฮะช่วงหน้าที่จริงตัวเองก็อ่านได้ทำไมต้องให้ฉันอ่านโยนโยนกันแต่ต้นปีเลยอ่านดิเซ่
ช่วงหน้าค่ะปีหกแปดค่ะใครจะดวงชงดวงตกนะคะและสงกรานต์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้น happening เซอร์ไพรส์อะไรเปล่าใช่ไหมคะอยากรู้
ใช่ไม่เห็นมันจะยากเลยเห็นไหมก็อ่าน
ช่วงหน้าค่ะ
เออ <laughs> ค่ะ
ง่ายๆอ่ะเบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าอะไรหมอปลายเมื่อกี้พี่ก้องขอพูดก่อนเบรกอ่ะ
ปีนี้หกแปดเนี่ยใครจะ
อืม
ค่ะ
ดวงตกดวงชงแล้ว
อืม
อืม
เอางี้อย่างยังไม่หมด หนึ่งใครดวงตกดวงชง
ค่ะ
บ้างคะปีนี้
เอ่อ ปีกุลปีแรกนะคะ ปีที่สองคือปีมะเส็งค่ะปีที่สามคือปีขาล
อืม
ปีที่สี่คือปีวอก ขอต่ออีกปีหนึ่ง อันนี้ของปายแถมเองจากสูตรของปายคือปีระกาค่ะ
อืม อ๋อโชคดีฉันไม่ได้พวกนั้นเลย
เออ <chuckles> รอดนะคะ
พี่พศปีมะโรงอะปีงู
ปีงูใหญ่
ปีมะโรงรอดแล้วค่ะ
ใหญ่ ย่องปีแพะ
รอดแล้วค่ะ
ไม่รอดก็เสียแม่เองมันจะรอดได้ไง
ใช่ <laughs> ดีขึ้นค่ะ ส่วนคนที่ต้องระวังนะคะ จริงๆปีกุลเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของ
อันดับหนึ่งเหรอปีกุล
ใช่ค่ะ
ไม่งูมันไม่ถูกกับหมูหรือเปล่า
อืม
มันอาจจะต้องเอาหมูเหยียบงูสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอาขาเหยียบสักทีงู
เหรอ
อืม
ก็ตายแล้ว
นี่คือนี่คืออันดับหนึ่งเลยเหรอปีกุล
อันดับหนึ่งค่ะ ระวังเรื่องของสุขภาพค่ะ
ชงอะเหรอ
ใช่ค่ะสุขภาพแล้วก็การงานนะคะ
อืม
การเงิน การถูกโดนหักหลังนี่แหละค่ะ ก็ปีกุลซะเป็นหลักเลย
อืม
หักหลังยังไงอะหมายถึงว่าโกงเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอหมอปลาย
นะคะ ค่ะ โดนโกงด้วย หรือว่าแบบสมมติว่าเคยเป็นผู้จัดการกันมาก่อน แล้วก็แอบเอาตังไปแล้วมาจับได้
อืม
นี่คือนี่คือจะมีจะมีข่าวดาราเกิดขึ้นในปีนี้เหรอ
ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอบใบ้แล้ว พี่ก็รู้
มีเหรอ
อืม
เดี๋ยวมี
มีดารามีดาราถูกโกงเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยดารา
ดาราดังไหม
ผู้จัดการก็โกงเงินดารามาเยอะนะที่ผ่านมา
ดังอยู่ค่ะ
แต่นี่จะเป็นคดีใหญ่เหรอ
อ่ะ
โกงจนรวยกว่าดาราอีกอ่ะ
อันนี้อันนี้มี จับด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วผู้จัดการเป็นเป็นเพศไหนชายหญิงหรือหรือเป็นสองเพศ
ผิวออกเข้มๆหน่อย
ว้ายโชคดีฉัน
ผู้ชาย
เอาแล้ว
ผิวขาว
ผู้ชายผู้หญิง
<laughs> เอ่อ ผมประมาณเนี้ยค่ะ
ผู้หญิง
เดี๋ยวนี้ดูยากแล้วอะค่ะ
เอ๊ะใครนะผมประมาณนี้หมอปลายป่ะหมอปลายนะผม
อืม หมอปลาย <laughs> หนูไม่ได้รับเป็นผู้จัดการใครนะ <laughs>
เขาเป็นผู้จัดการอ๋อจะเป็นดาราดาราดังไหมระดับพระเอกนางเอกไหม
ก็คนรู้จักค่ะ แต่ไม่ ไม่น่าเป็นพระเอกนางเอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เยอะแยะผู้จัดการซีรีส์วายเยอะไปหมดไม่รู้ใคร
อ๋อ
อืม
เป็นใคร
ถูกโกง
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ปีกุลนะ
อืม แล้วผมสั้นบานๆไม่ค่อยโดนจะโดน
ปีกุล
ไม่มีไม่มีเสื้อสีส้ม
โกงมะ คือผมมันจะเสยๆมากแปะๆลงมามากแล้วแต่วันน่ะจะโดนบ้างไหม
<laughs> เสยๆแปะๆบ้าง ก็ไม่แน่แต่มีคนหนึ่งที่โดนที่มัดผมบ่อยๆผมทองๆก็ระวังตัวไว้หน่อย
โชคดีนะผมฉันไม่
เออ
อีนี่ไง
ทอง
เฮ้ย
อีนี่ไงอีเกลนี่ไง
<laughs>
อีเกลเนี่ย อีเกลเนี่ยลองท้องผมเนี่ย
มาต่อปีมะเสงหน่อยค่ะ
อ่ะแล้วทำไมทำไมขานล่ะขานเป็นไงขานชงด้วยเหรอ
อ่าค่ะ ขานมีชงด้วยค่ะ
อันดับสองเหรอคะ
เอ่อ มะเสงสองค่ะมะเสง
อ๋อมะเสง
อ้าว
อันดับ
สอง
ชงกันเองงูกัดงูกินหางตัวเองไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
สองเป็นปีตัวเองค่ะ ค่ะทำบุญเยอะๆก็จะเบาค่ะ
มะเสงจะโดนเรื่องอะไรบ้างหมอ
โดนเรื่องของคำพูดค่ะ ยิ่งพูดยิ่งกินตัวค่ะ แล้วก็ยิ่งพูดยิ่งทำให้เสียชื่อ
อื
เพราะฉะนั้นพูดน้อยๆหน่อย
ม
แล้วก็
อ่าคนเกิดปีมะเสงอย่าพูดนะวันวันหนึ่งอ่ะ
<laughs> พูด
เงียบไป
พูดน้อยๆ
หุบปากอืม
เงียบหน่อย ปฏิบัติธรรม ปิดวาจาไป <laughs> ค่ะ
อ๋อแล้วปี
อืม
วอกล่ะวอก
เอ่อ
อันดับสามคืออะไร
ขออันดับสามคือปีขานค่ะ
หาอันดับ
ขาน
ปีขานนะคะ
สาม
ไปให้เป็นอันดับสาม ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
อืมเสือนี่เหรอ
อืม
ตายโหงไหม
ใช่ค่ะ เออไม่
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่คน แล้วแต่คนดูแลตัวเองหน่อย
หมออยากรู้ไอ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 ้การที่เกิดอุบัติเหตุกับคนเราเนี่ยมันจะมีดวงอยู่ในดวงเลยเหรอ
ค่ะ มันมีอยู่ในดวงค่ะ แล้วก็มีแบบทำตัวเองก็มีเหมือนกัน ก็คือไม่ต้องอาศัยดวง
อ่ะแล้วเราวอกล่ะไม่เห็นพูดเลยวอกวอกมันชงร่วมไม่ใช่เหรอ
อ่า ค่ะ วอกเนี่ยโดนเรื่องสุขภาพกับ
อันดับสี่
เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ป่วยค่ะ
อันดับสี่เอาวอก
อันดับสี่อะค่ะ
อืม คือว่าใครไปก่อกรรมทำเข็นไว้เยอะก็โดนเจ้ากรรมนายเวร
จะโดน ใช่ค่ะก็ระวังพวกเข้าโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็คุณหมอผ่าตัดผิด
อุ้ย
หรือว่าวินิจฉัยโรคผิดอะไรอย่างเงี้ย
นี่วะ
ไม่น้ำอ่ะ
ค่ะทานยาเกินขนาดอะไรพวกนี้ก็ระวังหน่อย
โดนวินิจฉัยโรคผิด
เนาะ เหรอ อืม
โอ้ตายแล้วเราไม่ควรให้
อืม
จ้ะ
คนวอกมาอยู่กับเราไหม
ไล่มันออกไป
มันมันก็อยู่ถ้าเกิดเป็นทีมงานอยู่กับเราอะมันจะทำให้เราซวยด้วยไหม
ก็ ให้ประกันสังคมเขาก็ได้ค่ะ <laughs> อ่ะ ขอแถมอีกปีนึงค่ะ
เราต้องรีบประกันให้มันเลยตั้งแต่ต้นปี
เออ
มันมีอยู่แล้วประกันสังคม
เหรอสามสิบบาทมันก็
อืม
สามสิบบาทรักษาทุกโรค
มีนะทหารผ่านศึกนี่เอง
เออ
อ่ะ
<laughs> ขออีกปีนึงค่ะ ปีละกาค่ะ ปีละกาตรงนี้เนี่ยอยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุบวกรวมกันเลยนะคะ
อืม
ทำอะไรให้ระวังเยอะๆ โดยเฉพาะของมีคมค่ะแล้วก็ตกจากที่สูงค่ะ
อืม อ่ะแล้วราศีที่เฮงล่ะอ่ะปี
อืม
เออเฮง
นี้ที่เฮง
อืม
ดีเลิศเลิศเออ
สำหรับปีนี้อ่ะ
ไปเอาตามเดือนนะคะ ไปขอ สิบสอง
อืม
เดือนนะคะ จะได้ง่ายๆ เอ่อ เดือนที่เฮงในครึ่งปีหน้านะคะ คือเดือนมิถุนายน นะคะ ต่อมาคือเดือนพฤษภา
อืม
แล้วก็เดือนตุลาค่ะ
ว้
หมายถึง
สามเดือนนี้ขอหลักๆ
าย
หมาย ไม่หมายถึงว่าคนที่เกิดเหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง
คนที่เกิดเดือน เมษมิอ่า
มิถุนาพฤษภาตุลา
ใช่
อืมเฮงยังไง
สามเดือนนี้
เฮงเรื่องของการเงินกับการงานคือง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่น
อืม มี
อ่า
อ่า มีโชค
แล้วเฮงเฮงนี่แบบเรามีเรามีวิธีการทำร้ายไหม
ฮะ
ทำร้ายหรือทำลายเดือนที่
ทำ ทำลายให้เขาไม่เฮง
<laughs> ไม่เฮงมีไหม
อ่ะแล้วครึ่งปีหลังนะคะ
ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังก็จะมีเดือนตุลาค่ะแล้วก็
อ้าย
ธันวา แล้วก็มกราค่ะ
มกราของพี่ไม่เหรอ
อืม ก็ทั้งวันทั้งธันธันวามกราไม่เป็นไรต้นปีให้คนอื่นเขาดีไปก่อนเราก็ไปปลาย
อืม
พี่พวกเกิดวันที่เกิดวันที่ไหนนะพวกเกิดวันที่ไหนนะ
ปีเราจะได้มีเงินเยอะๆเกิดสามสิบเอ็ดธันวา
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
จริง
ไม่ได้ Happy Birthday to you
Day to you
Happy birthday
Happy birthday to you
หนูไปสวดมนต์ข้ามปีพี่พจน์เลยนะวันเกิดอ่ะ
อื
เหรอ
อืม
ม
มีบุญคุณเหลือเกินอ่ะวิธีแก้ชง
<chuckles>
<laughs> วิธีแก้ชง
อ๋อแสดงว่าปลายปีมีแค่สองเดือนคือตุลากับ
เอ่อธันวาแล้วก็มกราค่ะ
ธันวา โอ้
สาม
โ
ฉัน
เดือน
ห
ฉันเลยตุลาธันวามกรา
ค่ะ ควบเลย
ครบเลย
ควบเลยอ่ะไว้วิธีแก้ชงยังไงแก้ดวงตกหมอปลายว่าไง
ค่ะอืม ค่ะ อืมจริงๆแล้วนะคะ
แนะนำหน่อย
คนที่ชงเนี่ยก็ใช้แก้วิธีแบบทำพิธีแก้ชงได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี
อืม
จะเรียกว่าคนเนี่ยบางคนถึงช่วงชงเขารู้สึกว่าเขาไม่ชงก็มี เออ ก็
อืม
อืม
รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราถึงไม่ชง เรายังดีอยู่เลย กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
อืม
ทำไมฉันดวงดีตลอดเลย กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
อืม
ทำไมฉันแย่ตลอดเลย ฉันไม่เคยรู้สึกว่าฉันดวงดีเลย อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
กลุ่มเนี้ยเดี๋ยวเบรกหน้า
อืม
ปายขอแนะนำของสำคัญเลยค่ะว่า
อืม
วิธีแก้
วิธีแก้ชง วิธีกันดวง วิธีป้องกันดวงเนี่ยทำอย่างไรค่ะ
อืม พลาดไม่ได้เลย
อืมพลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจอกับหมอปลายนะครับ
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
อ่ะหมอขาคุณพศดูดวงอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีปีใหม่แจ๊ดนี่แจ๊ดออกรายแจ๊ดออกรายการทีวีอยู่นะโทรมาทำไมฉันเอาฉันออกรายการทีวีอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
แจ๊ดตกใจ โอเค Happy New Year
จ้าจ้า
โอเคจ้ะ
อัดรายการก่อน
อ่ะหมอขาหมอบอกต้องไหว้พระไหว้เทพองค์ไหนบ้างต้นปี
ค่ะ ค่ะ ต้นปีตลอดทั้งปีเลยนะคะ ต้องไหว้เทพที่เป็นผู้นำแห่งงูค่ะ
อืม
ก็คือพระศิวะนะคะ แล้วก็พระนารายณ์ค่ะ
อ๋อที่มีงูพันคอไง
พระศิวะและพระนารายณ์
ใช่ค่ะ กับพระนารายณ์ใช่ค่ะ ถ้ามาสายพระนะคะ
อืม
แนะนำให้ไหว้พระปางวันอังคารกับพระปางวันเสาร์ค่ะ ให้ขอพรเยอะๆนะคะ
อืม
ขอเรื่องความราบรื่นสะดวกสบาย นอนง่ายๆก็ได้เงินอา
อื
<chuckles> อะไรแบบนี้ขอโชคขอลาภได้เลยค่ะ
ม นี่คือพระบางวันเสาร์กับวันอังคาร
อืม ใช่ค่ะ
เทพก็คือพระศิวะกับพระนารายณ์
ค่ะอืม
นะคะ เออแล้วมีอื่นต้องเสริมไหมหมอปลายบอกสิ
นี่เลยค่ะ ขอเข้าเลยค่ะที่ปลายห้อยอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คืออะไรอ่ะ
กำลัง ผ้าโกยดวงค่ะ ผ้านี้นะคะปายใช้สำหรับเสริมพลังชีวิต รู้สึกไม่มั่นใจดวงตกออกไปข้างนอกแล้วไม่แฮปปี้
อืม
อยากให้คนรักใคร่เมตตา
อืม
ต้องไปใส่เสื้อผ้าสีที่ไม่ถูกกับโฉลกของตัวเรา
อืม
นี่เลยค่ะ
อืม
ใช้ผ้าผืนนี้นะคะ ซึ่งผ้าผืนนี้นะคะปาย ทำการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะขอพลังมาทั้งฝั่งมหายานนะคะ
อืม
พระโพธิสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็
อืม
ฝั่งเทพฮินดูและที่สำคัญต้องมีท่านยมด้วยนะคะ
อืม
ขอพลังแบบสุดๆเลย
อืม
ผ้านี้ไปออกแบบแล้ววาดเองนะคะ เส้นมันก็เลยไม่ค่อยตรงนะคะ
อืม
แล้วก็มีการระบายสีที่ออกนอกกรอบนิดหน่อยนะคะ
อืม
อันนี้คือไปวาดเองทั้งหมด
เออ
อืม
เลยนะคะ มีความขลังมากนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ ไปนอนโรงแรมที่มีผีกลัวโดนผีอำเอาเนี้ยคุมหมอนได้เลย
อื
นะคะ
อ๋อ
ม
ใช่
มันก็เหมือนกึ่งๆเป็นยันแต่เป็นแบบมันดูดูแฟชั่นกว่า
ง่ายๆแฟชั่นกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็พกง่ายเวลาออก
อืม
ไหนมาไปขอยืมหน่อย
ไป
เพราะว่ามีมีมีศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมเราก็ขอให้ลูกร่ำรวยด้วยเถิด
ค่ะ อ่
อื
ปีนี้รวยรวย
า
ม
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเราก็
ค่ะ แล้วก็
แล้วหมอปลายทำพิธีมาเลยเหรอ
คล้องเลยใช่ค่ะ
โอ้
ทำพิธีเรียบร้อย
ไม่อย่างนี้กำลังฮิตไงในหมู่วัยรุ่น
เดี๋ยวหาหมวกด้วยค่ะ
อ่า
อ่าซึ่งในตัวลายของผ้ายันนะคะ
อืม
เป็นลายที่เฉพาะตัวนะคะ ก็คือข้างในเนี่ยเหมือนพี่พศเอาไปใช้แล้ว
โอ้
พี่พศก็จะมีชื่อนะคะ
อืม
แล้วก็วันเกิดอยู่ในตัวลายเลยนะคะ ในลายเนี่ยก็จะมี
อืม
อืม
ทั้งดอกบัวนะคะ แล้วก็จะมีทั้ง
นี่ไงดอกบัว
ยันสี่ทิศนะคะแล้วก็
นี่ไงเออ
อืม
จะมีดวงจันทร์นะคะ ทั้งข้างขึ้นข้างแรมตรงนี้สำคัญมากๆ
นี่ไงตรงนี้
ใช่
นะคะ เพราะว่าข้างขึ้นข้างแรมเนี่ย
เออ
ข้างแรมเราไม่สามารถทำพิธีได้และข้างแรมเป็นช่วงเวลาที่ผีออกนะคะ
สวยมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราป้องกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปีเกิดนะคะ ลัคนาราศี แล้วก็วันที่เกิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
สี่ทิศนะคะ สี่ทิศตรงมุมที่พี่พศถือนะคะ ตรงนี้นะคะคือ
มีดวงตา
เปรียบได้กับเท้าจตุโลกบาล
อ๋
อืม
นะคะ
อ่ะหมอปลายถ้า
เก็บเงินเก็บทรัพย์ให้ด้วยค่ะ
อ
เนี่ย ถ้าคนอยากได้ทำไงอ่ะถ้าสมมติว่าอยากได้อ่ะเผื่อคนทางบ้านเห็นนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
ถ้าใครอยากได้นะคะ จากราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
อืม
พิเศษนะคะ สำหรับคนที่ดูรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ไปให้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
อื ม
อืม
ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีแผ่นทองยมราชประธานทรัพย์รุ่นหนึ่งให้ด้วยนะคะ คือแผ่นสีแดงนะคะ
อืม
แล้วก็มีคาถาให้ด้วยนะคะ คาถาสวดง่ายๆค่ะ ใช้คำว่าศรัทธามหาพรนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยศรัทธามหาพรเหรอ
ณศรัทธามหาพรแค่นี้เลยค่ะ อยากได้กี่จบก็สวดไปได้เลยนะคะ
นี่ไงแผ่นทองโอ้โ
ตอนนี้อา
ใช่
ห
กาศกำลังเย็นๆนะพี่ก้องนะ
ค่ะ
โอ
แบบนี้ก็ได้เนี่ยศรัทธามหาพรโอมเพียงอย่างนี้
้
เออ
นะ
น่
เออ
ผูกคอ
า
แล้วนี่อะไรคะ
สวย
อันนี้เป็นเป็นอะไร
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นคาถาค่ะ หรือใครจะเอาไปกันผีก็สวดคาถาท่านยมได้เลย
อืม
ๆอืม
นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ ติดต่อง่ายๆนะคะ แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ กดดอกจันค่ะ เจ็ดหกสี่ ดอกจัน เก้าสามสี่เหลี่ยมค่ะ ดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน เก้าสามสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมีสายโทรกลับไปนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของปายเอง เป็นเสียงของปายเองนะคะ แล้วคุณก็บอกที่อยู่นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อได้นะคะ เรามีระบบเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่ะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามว่าใช้ยังไงนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอดไซน์ ค่ะ luckyyam เก้าสาม นะคะ at sign lucky ยันเก้าสาม ค่ะ
ค่ะ
อืม
หมอปลายพูดอีกทีหนึ่งเอาบอกบอกอีกทีนึงผ้ายังไงผ้ายันมิถุนนะคะอะไรฮะ
น่า จาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับรายการนี้นะคะ
อืม
อืม
สนใจกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน เก้าสาม สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วกดโทรออกนะคะ หรือ at sign lucky ยันเก้าสาม ได้เลยค่ะ
สแกน คิว อาร์โค้ดในนี้ก็จะมีแผ่นทองเสริมดวงด้วยอันนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ ตรง
อืม
นี่
นี้ไว้ที่หลังโทรศัพท์ไว้ดูดเงินเก็บเงินแบบแน่นๆเลยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะโทรเลยนะคะกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันเก้าสามแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็กดโทรออก
อืม
ใช่ค่ะ
จะมีเสียงหมอปลายโทรกลับไปหาหรือสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้เลยหรือ
อืม
ไลน์ แอดลัคกี้
ค่ะลัคกี้ยันเก้า
สวย
อ่ะ
สามค่ะ
มากเป็นผ้าไหมป่ะ ผ้าไหมญี่ปุ่นป่ะ
อันนี้เป็นผ้ากึ่งผสมค่ะ ก็คือจะ
โอ้
อืม
ทนซักได้อบได้ไม่หดค่ะ
ส่วนไหมญี่ปุ่นจะนิ่มๆพี่ก้องอ่ะ
ใช่ ค่ะ
นี่เป็นกล่องนี้เลย
ก็อย่าลืมโทรไปนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันก็ปีใหม่แล้วนะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ถ้าใครอยากรวยก็ใช้พยัญนี้
อ่ะหมอปลายอวยพร
อ่า
นะฮะ
หน่อย
อ่า
สั้นๆ
อืมรวยไปท่านผู้ชมหน่อย
ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองโชคลาภเข้ามาเยอะๆเลยจ้า
อ่า
อืม อ่ะ
ค่ะ
ลาก่อนนะครับท่านผู้ชม
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก้องซด
พชร์มู